สวัสดีครับ วันนี้ผมกลับมาจากสันคิเกียนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว วันนี้ก็จะมา
เอาอะไรนะ
พัฒนา Team Fortress สองแล้ว
พี่เหรอ
ก็อันนี้ครับ The
ทำไมพี่ทิงเขาไม่ทำอะไรให้มันเรียบร้อย
The
วันธรรมดาก็ไม่บอกเลยวันนี้พอโทร มาบ่ายสาม
The B A S E
โอ้ยบ่ายสาม
Jumper นะครับ แล้วก็อันต่อไป
ธนาคาร
The Shot Callson นะครับ
จะเล่นให้กูจ่าย
เป็นของ Engineer ครับ
กูตายแล้ว
Engineer เป็นของ Engineer ครับ
แล้วตัวบอก
เสียค่าปรับ
และต่อไปก็
เสียค่าปรับ
The Horse
แล้วมาบอกว่า
Monger นะครับเป็นปลาของ
มาบอก
Scout
บอกว่าไงว่าผู้
The Force Archer นะครับ
นี้กับจ่ายวัน เท่ากันเพราะอะไรป่ะ
เป็น ลูกซองของ Scout
เขาไม่ได้คิด เบี้ยเป็นรายวัน
The
อะไรป่ะ
Lob Pop เป็น
ช้าสามสี่วันค่าปรับเท่ากัน
แล้วมาว่าไง
เป็นอาวุธของไพโลครับ
มาบอก
ที่เอาไว้เฉาะหรือฟันครับ
เขามีค่าเท่ากันไม่ได้ผู้
หรือเป็นมีดครับ นี่ครับ
แค่ตรงนี้
The Gun Seeker เป็นมือของ Engineer
แล้วความรับผิดชอบ
ที่สามารถทำสร้างอะไรก็ได้ครับ
น้องแม่งเหนื่อยแล้วนะไม่อยากฟังแล้ว
เหมือนประแจครับ ตัว The Sandwich Seeker ลูกของ Demo Man ครับ กดคลิกขวามันจะชนนะครับ ต่อไป The Buff Banner ครับ The Buff Banner นะครับ เป็นกระเป๋าของ Soldier ที่จะเรียก ปีกสกอตมาครับ The Ghost List ครับ เป็นหมวกของ เป็นหมวกของ Scout หรือใส่ได้ทุกตัวนะครับ ก็ The Bob Banner นะครับ เพราะผม drop มาซ้ำ นะครับ ก็ The Medic เป็นรองเท้าของ Soldier นะครับ ก็ใส่ Soldier ได้แค่ตัวเดียวครับ The Medic Fall เป็นป้ายประจำตัวของ Scout หรือ ครับ เป็นป้ายประจำตัวของ Scout นะครับ The Medic เบลห้าแล้ว The Soda Popper นะครับ The Soda Popper เป็นปืนของ Scout นะครับ นี่เพิ่ง drop มาได้นะครับ The Soda Popper นะครับ ต่อไป The Soda Popper นะครับ ก็ความแรงอัตราแรงก็ เหมือน Force Archer นะครับเนี่ยครับ เหมือน Force Archer นะครับ แต่นี้ The Holiday Pouch เป็นถุงมือของ Heavy นะครับ เอาไว้ต่อยนะครับ ต่อไป The Red Tab Lacaster เป็นเทปของ Spy นะครับ เป็นเทปของ Spy นะครับ ผมเป็นแค่เกมเดียวนะครับ เกม Team Fortress สองนะครับ ก็ นี่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวทุกคนก็ไป drop มาได้นะครับ เนี่ยเนี่ย เนี่ยครับหาย เนี่ยครับขอให้ เดี๋ยว ถ้าเกิดอยากติดตามผมมาติดตามที่เว็บ YouTube นะครับ กับ Sun King เจ อาร์ นะครับ สวัสดีครับ